สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ทีมงานเกษตรท่องเที่ยวนะครับได้เดินทางมาที่ไหนครับผอครับ
ที่บ้านซับครก
บ้านซับ ตำบลนายาว
ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ
อำเภอ ครับ
นี่ด้านหลังเราเลยนะคะนี่
เป็น
นะคะ
เทศกาลทุ่งทานตะวันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้ทีมงาน
ท่องเที่ยวนะ
เกษตรท่องเที่ยวผมมาโนช อร่อยรสครับ
ค่ะดิฉันกนกรัตน์วรรณรัตน์ค่ะ
ค่ะ ดิฉันปัทมาเพชรสุวรรณค่ะ
ครับพวกเราได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมในบรรยากาศทุ่งทานตะวันเหลืองอร่ามเต็มทุ่งไปหมดเลยครับ
ใช่เหลืองอร่าม ใช่
เป็นพันๆไร่เลยพอครับ
ใช่แล้วช่วงเป็นช่วงตรงกับวันพ่อด้วยนะเหลืองไปหมด <laughs> นะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะช่วงใกล้ปีใหม่แล้วก็
ใช่
เราทีมงานเกษตรท่องเที่ยวก็พาท่านผู้ชมมาชมทุ่งทานตะวันที่บ้านซับครกตำบลนายาวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเขา ตอนนี้เขาจะเปิดให้ชมตั้งแต่เดือนธันวา
ครับ
ถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
ปีหน้าเลยนะคะปี58
ก็ท่านนักท่องเที่ยวที่ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ
ใช่
สระบุรีนี่ประมาณสัก100 กว่าโลเองก็เดินทาง มาสะดวกครับ
สะดวกค่ะ
แล้วก็ ติดถนนนะบริเวณเนี้ยเป็นที่เป็น
ใช่ค่ะ
หลายพันไร่เลยครับ
ทางนะคะทางมาก็คือมาทางเส้นกรุงเทพ
ครับ
นะคะกรุงเทพ
สระบุรี
วิ่งตรงมาสระบุรี
สระบุรีวิ่งตรงมาเลยตรงมาเรื่อยๆ
ครับ
ไม่แยก
ครับ
แล้วมีแยก เขาเขียนว่าไปพระพุทธบาทนะเราก็เรียกตามมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจะผ่านวัดพระพุทธบาท
ครับ ครับ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงมาจะเจอสามแยกจะ
ครับ
ค่ะ
ผ่านปั๊มก่อนเนาะปั๊มขวามือปั๊มเอสโซ แล้วเลยมาถึงไฟเขียวไฟแดงสามแยกเราเลี้ยวขวาก็จะมีป้ายตลอดค่ะ
ครับ
มาถึงแหล่งนี้เลยมีป้ายตลอดเลยไม่หลงแน่ค่ะ
ครับ
มีป้ายประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวงานทานตะวันบานนะคะ ตลอดทางอะค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้เป็นวันดีนะ
ใช่
ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของกรมส่งเสริมการเกษตรเรามานะครับโดยทีมงานของท่านรองสุรพลจารุพงศ์นะครับ
เราสมมติ ค่ะ
ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรวันนี้
ได้ มาเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่นี่ด้วย
ครับ เดี๋ยว เราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในพิธีเปิดตัว
อ่าแบบ
เทศกาลท่องเที่ยวทุ่งทานตะวัน
ง่ายๆนะน่ารักน่ารัก
เปิดไปไง
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ในแนวคอนเซปต์แบบ คาวบ
คาวบอยค่ะ
คาวบอย
อยนะครับ
ทีมคาวบอย
ก็เดี๋ยว พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนพิธีเปิดงานนะครับในเทศกาลท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันของจังหวัดสระบุรี
ค่ะ ค่ะชมกันได้ค่ะ
นะครับ ครับ
ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร นายสุรพลจารุพงศ์ กระผม นายเกษมไตรพิการ เกษตรจังหวัดสระบุรี รู้สึกเป็นเกียรติ และมีความเป็นดีอย่างยิ่งที่ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ได้สละเวลามาเป็นเกียรติในการเปิดงานแถลงข่าว จุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรณหมู่ที่2ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี สำหรับพื้นที่ในการปลูกทานตะวันนั้นนะครับทั้งจังหวัดสระบุรีนั้นมีไม่น้อยกว่า 8,000 ไร่ สำหรับการปลูกทานตะวันนั้นเกษตรกรจะปลูกหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วส่วนการปลูกนั้นส่วนใหญ่เกษตรกรจะใช้แบบลดต้นทุน โดยที่ไม่ไถ เกษตรกรจะตัดต้นข้าวโพดไปในแปลง ขอกราบเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านสุรพลจารุพงศ์ครับได้กล่าวเปิดงาน แถลงข่าวเปิดจุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับหน้าบัดนี้ครับ
พี่น้องนักส่งเสริมสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรีและทุกสำนักงานเกษตรอำเภอ รวมทั้งแขกที่มาจากกรุงเทพนะครับเช่นผอ.กนกรัฐซึ่งเป็นผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของกรมส่งเสริมเกษตรและคณะวันนี้ก็ได้มาร่วม งานนี้ด้วย ผมอยากเรียนว่ากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับซึ่งเรามีอธิบดีชื่อ ท่านโอฬารพิทักษ์ ท่านก็ได้มีนโยบายแนวทางที่ชัดเจนในการที่จะส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวเชิงเกษตร นั่นหมายถึงว่าหลังจากที่เรามีการทำกิจกรรมทางการเกษตรประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะเพิ่มมูลค่า ให้สามารถที่จะสร้างทางเลือกหลายๆทางเลือกจากการที่เราทำความสำเร็จเกี่ยวกับกิจกรรมบางอย่าง ท่องเที่ยวเชิงเกษตรจึงจะเป็นกิจกรรมสำคัญที่ถือว่า ตอนนี้ทั่วโลกเขาเอากิจกรรมนี้มาใช้ประโยชน์แล้วก็เผยแพร่เชื่อมโยงเครือข่ายกัน ดังนั้นในจังหวัดสระบุรีก็เช่นเดียวกันครับผมมั่นใจว่า ในช่วงเทศกาลดอกทานตะวันบานซึ่งจะบานไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับมองไปในท้องทุ่งก็จะมีสีสดใสของทุ่งทานตะวันครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่มาเที่ยวอย่างเดียว ผลผลิตจากทานตะวันก็ยังมีมูลค่าสูงเช่นเดียวกันครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิด แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทุ่งทานตะวันบานที่ตำบลนายาวณบัดนี้ครับ
เรียนเชิญครับถ่ายภาพซึ่งก็จะเป็น จุดที่ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับท่านสุรพงษ์ได้บันทึกภาพนะเรียนเชิญ นะฮะเทศบาลทุกท่านเลยฮะเทศบาลทุกท่านเลยครับนะฮะจะเป็นเจ้าที่หรือจะเป็น สมาชิกนะฮะเรียนเชิญครับบันทึกภาพเดี๋ยว ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดของทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอ นะครับถ่ายภาพร่วมกับท่าน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะฮะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านเกษตรอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับขอท่านแนะนำตัวนิดนึงครับ
อำเภอ แนะนำตัวนิดนึง
ครับผมวรากรนะครับแก้วภูลศรีเกษตรอำเภอพระพุทธบาทครับ
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เราทีมงานเกษตรท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมแล้วก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยว ทุ่งทานตะวันนะครับอยากทราบว่ามามีข้อมูลเกี่ยวกับเทศกาลทุ่งทานตะวันยังไงบ้างครับท่านเกษตรอำเภอครับ
อ๋อครับก็ ทานตะวันที่ของอำเภอพระพุทธบาทนะครับก็เริ่มปลูกมาประมาณเดือนตุลาคม
ครับ
นะครับหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วนะฮะ
ครับ
ก็พื้นที่ทั้งหมดทั้งอำเภอเนี่ยประมาณ 6,000 ไร่นะครับ
ครับ
แต่ในบริเวณที่ตำบลนายาวที่จัดงานเนี่ยนะครับ
ครับ
ประมาณ1,000 กว่าไร่
อ่า
เฉพาะหมู่ที่2ตำบลนายาวนี่ที่อยู่เนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ประมาณ1,000 กว่าไร่
โอ้
ครับ
ครับ
เฉพาะตำบลนี้พันกว่าไร่
ครับ
โอ้เยอะนะคะเยอะมาก
ครับครับ
ก็ช่วงนี้ก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวมาชม
ครับตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับเริ่มบานมาตลอดเลยนะฮะเพราะว่าจะปลูกทยอยเริ่มปลูกมาแล้วก็เริ่มบานตั้งแต่
ครับ
กลางเดือนที่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
แล้วจนตอนนี้ก็เริ่มเต็มที่ฮะเยอะเยอะ
ครับ
เหรอคะ
ครับครับ
ท่านนักท่องเที่ยวมาจุดนี้แล้วครับไปตรงไหนได้อีกครับ
อ๋อตอนนี้ก็มีทุ่งทานตะวันนะครับเข้าไปในนี้ก็มีกลุ่มที่ผลิตผักปลอดสารพิษนะครับ
ครับ
อืม
มีกระเจี๊ยบบวบถั่วฝักยาว
ฮะ
กวางตุ้งอ่า
กวางตุ้งพวก ผักกินใบนะฮะเยอะ
ครับ
ปลูกกันเยอะไหมคะ
ครับ เยอะก็หลาย30 กว่ารายนะฮะ
ครับ
โอ้
เป็นกลุ่ม
ปลอดสาร
หนึ่ง ครับ
โอ้
แล้วก็มีแบบ การท่องเที่ยวอย่างอื่นอีกไหมฮะใกล้เคียงกับจุดตรงนี้ครับเป็นวัดเป็นอะไรตรงนี้ครับท่านท่อง
แล้วหลังจาก
ก็
เที่ยวมา
หลังจากมาเที่ยวแล้วก็ ใกล้นิดนึงก็วัดพระพุทธบาท
อ๋อครับ
อ๋อ
ไปไหว้ รอยพระพุทธบาทนะครับ
ครับอ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นที่สักการะบูชาของประชาชนทั่วไปนะ
ทั่วไปส่วนใหญ่แล้วจะมาดูเที่ยวทุ่งทานตะวันเสร็จ
ครับ
ก็จะไปไหว้พระ
อ่า
ครับ
ที่วัดพระพุทธบาท
ทำบุญทำบุญ
ครับ
อ่าฮะ
<laughs> อิ่มเอมใจ
ครับครับ
ครับ
<laughs>
ก็ระยะทางไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับก็ 100 กว่าโล
ค่ะ
100 กว่าโลครับ
ก็ ครับก็
จากทุ่งทานตะวันเนี่ยจากตัวอำเภอมาก็ประมาณ10 กิโลได้
อ๋อ 10 กิโล
ครับไม่ไกล
จากในตัวอำเภอมานะคะ
ครับครับ
ครับ
แค่นั้นเองใกล้
ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไหมครับ
ช่วงนี้
ช่วง
วันหลายร้อยเป็นพันคนนะฮะ
ๆโอ
แล้วครับ
แต่ช่วงที่
้
จัดงานเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นนะเพราะ
ครับ อืม
เหรอคะ
รถติดเป็นหลายกิโลอ่ะ
โอ้โห
โอ้แล้วครับ
ฮะฮะครับ
อ่า
ครับครับ
ครับ
อ๋อถ้าคือแบบว่าคนที่ดูรายการนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะมาเถอะค่ะวัน
ครับ
ถึง
นั้นเป็นวันจัดงานรถติด
ครับ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเกิด
ช่วงนี้ก็มา
หลังจากงานแล้วก็มาได้ตลอดไม่ติดนะคะก็
ได้ตลอด ครับ
เวียนนะเนาะ
ครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็พื้นที่เยอะ
ถึ
คุณจอดตรงไหนก็ถ่ายได้
งเดือนมกรานู่นนะครับบาน
ค่ะ
อยากให้แนะนำนักท่องเที่ยวนิดนึงว่าถ้ามาทุ่งทานตะวันนี้ให้มาช่วงไหนถึงจะถ่ายรูปสวยๆนะครับช่วงถ้าไม่
เออเวลา
ก็
เกินกี่โมงครับท่าน
แนะนำถ้าแนะนำแล้วก็อยากให้มาช่วงเช้านะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะแต่ถึงมาเย็นก็ถ่ายได้นะครับครับก็สวยเหมือนกันสวยเหมือน
ครับ ถ่ายได้นะครับ ครับ
เหมือนกัน
กันครับ
เช้าเนี่ยไม่เกินนะถ้าไม่เกินกี่โมงครับ
สัก น่าจะก่อนเที่ยงนะฮะ
ก่อนเที่ยง
นะ
น่า
นะครับ
ก่อนเที่ยงงั้นเวลานี้เลยนะคะแดดส่องหน้าพอดี
ครับ
ครับ
ไม่ร้อนมาก
ครับ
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 <laughs>
ก็ ทางรายการต้องขอขอบคุณท่านเกษตรอำเภอพระพุทธบาทนะครับที่ ได้มาให้เกียรติทางรายการแล้วก็มาแนะนำแหล่งท่องเที่ยว เชิงเกษตรที่เป็นทุ่งทานตะวันนะของจังหวัดสระบุรีซึ่ง
ของจังหวัดสระบุรี
เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดสระบุรีเขตสระบุรีลพบุรีเนี่ยครับก็เป็นช่วงที่มีการปลูกทานตะวันที่เหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะยิ่งช่วงปีใหม่เนาะปิดยาวๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่รู้จะไปไหนแวะมาดีกว่า
ครับเชิญชวนนะครับ
แล้วก็มาซื้อผักปลอดสารของเกษตรกรด้วยอุดหนุนเขานะคะไม่แพง
ครับ ครับ ฮะ
นะคะ
ก็ทางรายการก็ขอขอบคุณท่านเกษตรอำเภอพระพุทธบาท
ขอบคุณ อีกครั้งนึงค่ะ
ครับ
อีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติหลังรายการเรานะครับต้องขอขอบคุณ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ในช่วงเวลาเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ
ใช่
ธันวามกราคมกุมภานะครับ
แต่ที่จะให้สวยก็คือตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นเลยประมาณสัก 4 โมง
ช่วงเช้าครับ ครับ
4 โมงเย็น
ก็ต้องสมชื่อของ
แดดอ่อนลงหน่อย
ใช่
ดอกทานตะวันเขาต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะสู้กับแสงตะวันนะครับ
ตอนตะวันใช่ ใช่ค่ะ
ตอนกลางวันก็จะร้อนหน่อย
แต่รู้ ครับ แต่รู้สึกตอนนี้เราก็จะสู้แสงตะวันไม่ค่อยได้
สู้แสง
งา <laughs> งั้นเราก็
แล้วนะครับ รู้สึกจะร้อนแล้ว งั้นก็
ไว้แค่นี้ก่อนนะ
คง ครับคงเดี๋ยวไว้
นะคะ
สัปดาห์ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆที่เลยนะครับก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามทางรายการเราครับวันนี้ทางรายการเกษตรท่องเที่ยวของตลาดท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ